เราไม่เคยไม่คุยกันเราคุยกันทุกเรื่อง
แล้วอะไรทำให้นายคิดว่าตะวันไม่อยากคุยด้วย
ก็ตะวันโกรธเราไง ตั้งแต่ตะวันรู้ว่าเราทำงานแบบนั้นนะ
หยุด ตะวันไม่ได้โกรธ
ไม่ได้โกรธเหรอก็เห็นอยู่ว่าโกรธตั้งแต่วันที่ตะวันไปคลับที่เราทำงานน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะนะ ตะวันไม่ได้โกรธกับสิ่งที่น้าทำ น้าจะทำอะไรเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของน้าแต่ที่ตะวันโกรธเนี่ย เพราะว่าน้าปิดบังตะวัน
เราไม่ได้ตั้งใจ
ก็เห็นอยู่ว่าน้าตั้งใจปิดบังตะวันแล้วก็ปิดบังมานานแล้วด้วย และการที่ตะวันไม่ก้าวก่ายเรื่องของน้าเนี่ยเพราะว่าตะวันเชื่อในการตัดสินใจของน้าแล้วก็เชื่อว่าเราสองคนจะไม่ปิดบังเรื่องอะไรกัน แต่น้ากลับปิดบังตะวันเรื่องนี้แล้วให้ตะวันรู้เรื่องนี้จากปากของเพนนีอ่ะ มันน่าเจ็บใจไหมล่ะ
ถ้างั้นหลังจากนี้เราจะบอกตะวันทุกเรื่อง เราขอโทษ ถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันก็ต้องบอกกันทุกเรื่องอะโอเคปะ
ตะวันไม่รู้อ่ะ ตอนนี้ตะวันรู้แค่ว่าการที่น้าปิดบังตะวันเนี่ย ทำให้ตะวันหมดความเชื่อใจ
อะไรอะตะวัน หมดความเชื่อใจเหรอ พูดอย่างกับเราไปโกงเงินใครมา
นี่นะนายอย่าเสียงดังได้ไหมอ่ะ เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับชิน อย่าพูดพาดพิงได้ไหมมันเป็นเรื่องของเราสองคน
ตะวันไม่ยุติธรรมเลยอะ ตะวันเปลี่ยนไปอะ
นายอย่ามาทำน้อยใจได้ไหม ที่น้าทำในสิ่งที่ตะวันไม่รู้อ่ะ น้าไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเหรอ
อะไรทำให้ตะวันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
ก็พวกเราไง ชีวิตของพวกเรามันคอยเตือนว่า จะไปหยุดเวลาเหมือนกับตอนที่อยู่ที่เชียงคานไม่ได้แล้วอ่ะ
งั้นเราจะปรับปรุงตัว ตะวันให้โอกาสเราอีกครั้งได้ไหมเราจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
ทำไมนะดื้อแบบนี้อะ ตะวันขอเตือนนะนะ นะคิดถึงตอนเป็นเด็กมากเกินไป พวกเราโตแล้ว ไม่ใช่เป็นเด็กๆเหมือนแต่ก่อนแล้ว ค่ะคุณพอ
ตะวัน ผมกำลังไปหาตะวันที่เชียงคานนะ จะไปสัมภาษณ์ชิน ผมว่ามันไม่ยุติธรรมที่ชินไม่มีโอกาสได้พูด
ขอบคุณคุณพอมากเลยนะคะที่ให้โอกาสชิน
ให้ผมเตรียมสคริปต์ให้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรื่องชินเนี่ยตะวันเตรียมเองดีที่สุด คุณพอจะมาถึงเมื่อไหร่เหรอคะ
น่าจะพรุ่งนี้เช้า
ค่ะ คุณพอเดินทางปลอดภัยนะคะ
อืม